คุมต้นทุนได้แล้วว่า
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวตัดของ BYD Atto นะครับ เราจะเห็นทุกอย่างเลยนะครับในหัวตัดอันนี้นะครับ
สมมตินะเรา
นี่นะครับผม แต่ในเคสนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องแอร์กันนะฮะว่าเจ้าแอร์ของ BYD เนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ยกออกมาจากรถเพื่อเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับผม มีความซับซ้อนมากนะครับ มีชุดแผงควบคุมอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ high volt นะครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ย ปั่นเลยนะครับ เพราะว่ารถ EV ไม่มีสายพานนะ ถ้าเป็นรถสันดาปเราก็นึกภาพสายพานปั่น แต่ตัวเนี้ยใช้มอเตอร์นะครับ เป็นการสร้างแรงดันออกมานะครับผม แล้วก็มาเข้าตัวแผงนี้นะครับ ส่วนแรกเลยนะครับที่ระบบเนี่ยได้ทำการ control อุณหภูมิก็คือแบตเตอรี่นะครับ ออกจากแผงนี้นะครับมาที่ ตรงนี้ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด expansion valve นะครับ สร้างความเย็นเข้าไปในแบตเตอรี่ นะครับนี่ก็ฝังกลับมา แต่มีความพิเศษอีกอย่างหนึงคือชุดเนี้ย สามารถจะสร้างเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะครับ สมมติอากาศมันเย็นเกินไปนะครับ อยู่ในเมืองหนาวหรือว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนฝั่งนะครับ ด้วยการสร้างความร้อนแทน มันจะสลับฝั่งกันได้นะครับทำได้ทั้งร้อนและเย็น จะเป็นการ control นะครับ เราไม่ได้ให้เย็นอย่างเดียว แต่เราต้องการความคงที่ นะครับก็จะปั่นเข้าไปเป็นความร้อนย้อนกลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คแบตเตอรี่นะครับ แพ็คแบตเตอรี่ใหญ่ๆเลย นะครับผมท่อน้ำยาแอร์เมื่อสักครู่เนี่ยเข้านี่ นี่นะฮะ เข้านี่ แล้วก็ จะมีเป็นแผ่นเนี่ยตลอดช่วงเลย ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนคล้ายๆ แบบตู้เย็น นะครับ จะเป็นการแลกเปลี่ยนความร้อน จะเอาน้ำยาแอร์เข้าไปเลี้ยงทั้งหมดเลย นะครับนี่เลย เป็นยี่ห้อเดียวที่ทำแบบนี้นะครับ มันจะสามารถ control อุณหภูมิได้นิ่งมากๆนะครับ จะไม่ร้อนและเย็นเกินไป เพราะว่าเย็นเกินไปแบตก็ไม่ชอบ ร้อนเกินไปแบตก็ไม่ชอบ ก็ใช้วิธีคือ คุมได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับ โดยผ่านชุดวาล์วตัวสักครู่นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะมา นี่ ตัวนี้ก็เป็น จะเข้าตัว Heat Exchange นะครับทำหน้าที่แลกเปลี่ยนความร้อนกับระบบน้ำนะครับ เขาเอาแอร์มาหล่อเย็นน้ำด้วยนะครับ น้ำร้อนหรือเย็นเกินไปก็สามารถ control ได้อีกผ่านตัวนี้ นะไปดูในรถกัน นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวแลกเปลี่ยนความร้อนและเย็นนะครับ สังเกตท่อแอร์ก็เข้าด้านล่างตรงนี้นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนความร้อนกัน นี่ต่อเข้าน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยไม่ได้ออกที่ตัวหม้อน้ำเพียงอย่างเดียวนะ มันจะสามารถระบายความร้อนผ่านตัว Heat Exchange ตัวนี้ได้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนความร้อนเพื่อควบคุมอุณหภูมิในชุด Inverter แล้วก็ชุดมอเตอร์ด้านล่างนะครับ แอร์ก็มาคุมตรงนี้ด้วยนะครับผม ส่วนต่อมาที่ระบบแอร์จะ control อุณหภูมินะครับ ก็คือห้องโดยสารนะครับ นี่เขาจะมี ท่อเข้าท่อออก 4 ท่อนะห้องโดยสารเนี่ย นะครับ มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูอะไร ถ้าสังเกต กันจะเห็นว่า นี่ตัวนี้เป็น high นะฮะ ท่อ high นะครับเขาจะใช้ความร้อนจากระบบแอร์เนี่ย เข้าไปเลี้ยงฮีตเตอร์นะครับ ชุดนี้เข้าฮีตเตอร์ นะครับ ฮีตเตอร์ของระบบแอร์ในห้องโดยสารนะครับ จะใช้แรงดันน้ำยาแอร์ตรงเนี้ยสร้างความร้อน เข้าไปทำให้เกิดการความร้อนขึ้นมานะครับ จะไม่เหมือนรถที่เราใช้น้ำมันนะครับที่ใช้น้ำหล่อเย็น ตัวเนี้ยใช้จากแอร์เลยนะครับ แล้วก็ท่ออีกชุดหนึ่ง จะเป็นท่อ low นี่อันนี้จะสร้างความเย็นนะฮะเขามีทั้งร้อนและเย็นเลยนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบแอร์ของ Atto 3นะครับค่อนข้างจะทำงานหนักเลยนะครับ ส่วนแรกที่เลี้ยงเลยก็คือแบตเตอรี่จะ control ทั้งร้อนเย็นเลย ส่วนที่ 2 จะไป control ที่ Heat Exchange นะครับหรือตัวแลกเปลี่ยนความร้อนกับระบบน้ำนะครับ เพื่อหล่อเย็นและก็ทำการ heat ในกรณีที่ <coughs> อุณหภูมิไม่ได้ตามต้องการนะครับ ส่วนที่3นะครับก็คือห้องโดยสารนะครับ จะทำหน้าที่เป็นฮีเตอร์และก็เป็น cooling ด้วยนะครับสองอย่างเลยในแอร์ของ BYD นะครับ ระบบแอร์ทำงานหนักมากนะครับผม